ศักดิ์สยามลิสซิ่งจำกัดเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถนะครับให้กับประชาชนโดยทั่วไป เรามีสาขาอยู่ทั้งหมด ห้าร้อยสิบเก้า แห่งในปัจจุบัน อยู่ในภาคเหนือ ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยครับศักดิ์สยามนี่ก็แต่ไหนแต่ไรก็เป็นสินเชื่อที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนนะครับเราอยู่ใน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 ชุมชนแทบจะเป็นชุมชนในระดับล่างสุดนะครับก็คือ ลงไปถึงระดับตำบลนะครับหรือระดับอำเภอนะครับ เอกลักษณ์ของเราก็คือความที่เรารู้จักเข้าใจและก็เข้าถึงวิถีชีวิตและความต้องการของประชาชนโดยเฉพาะในด้านความต้องการสินเชื่อนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่เป็นเกษตรกรนะครับหรือว่าที่ทำมาหากินอยู่ในท้องถิ่นนะครับ ของประเทศไทยครับจุดที่เป็นที่เป็นข้อดีของเรานะครับก็คือเราเราเป็นบริษัทที่มีประสบการณ์ ในด้านการให้สินเชื่อนี้มานานนะครับนานมากกว่า ยี่สิบห้า ปีครับเราเข้าใจนะครับเข้าใจถึงความต้องการนะครับของของพวกเขาแล้วก็พนักงานของเราเนี่ย เป็นผู้ที่สามารถที่จะอนุมัติสินเชื่อได้นะครับคือประชาชนที่มาติดต่อเนี่ยเขารู้ว่าเขากำลังคุยอยู่กับคนที่ มีอำนาจอนุมัติแล้วก็พิจารณา สินเชื่อให้กับเขาได้นะครับเราให้อำนาจพนักงานของเราในการที่กระทำการพวกนี้นะครับพนักงานเองก็มีความเป็น มีก็จะจะรู้จักนะครับประชาชนในท้องถิ่นที่เขาอยู่แล้วก็มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับสินเชื่อส่วนใหญ่ของบริษัทนะครับประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นสินเชื่อทะเบียนรถนะครับ หรือว่าเป็นสินเชื่อเขาเรียกว่าสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับที่มีทะเบียนรถเป็นหลักประกันนะครับเป็นสินเชื่อประเภทหนึ่งที่ทาง ธนาคารแห่งประเทศไทยเข้ามา มากำกับดูแลนะครับ สินเชื่อประเภทต่อมานะครับที่เรามีก็คือเป็นสินเชื่อ Nano Finance นะครับอันนี้ก็เป็นสินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพภายใต้การกำกับก็ให้กับประชาชนที่ต้องการนำเงินไปใช้เพื่อการประกอบอาชีพนะครับ สินเชื่อประเภทต่อมาที่เรามีก็คือเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับสินเชื่อส่วนบุคคลอันนี้ก็คือสำหรับประชาชนที่ มี รายได้ที่สม่ำเสมอและค่อนข้างแน่นอนนะครับสามารถที่จะแสดงหลักฐานการมีที่มาของของรายได้ได้อย่างอย่างค่อนข้างชัดเจนอย่างเช่นเป็นลูกจ้างนะครับเป็นต้นเป็นลูกจ้างที่มีรายได้ประจำ แล้วก็สินเชื่อน้องใหม่ล่าสุดของเราก็คือเป็นสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์นะครับอันนี้เราเพิ่งเราเพิ่งเพิ่งทำกันขึ้นมาแต่ก็เป็นสินเชื่อที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าเรา คิดดอกเบี้ยไม่แพงนะครับค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างจะถูกถูกกว่าคู่แข่งส่วนใหญ่ที่ให้บริการกันอยู่ครับ ที่ตอบสนองความต้องการของประชาชน ในในต่างจังหวัดได้ค่อนข้างดีนะครับก็เพราะว่ามัน สามารถให้สินเชื่อได้ ด้วยความสะดวกนะครับโดยการที่ประชาชนก็นำทะเบียนรถที่ตัวเองเป็นเจ้าของอยู่แล้วเนี่ยนำมาวางไว้เป็นหลักประกันนะครับไม่ต้องมีการไปโอนเล่มนะครับที่สำนักงานขนส่งนะครับ ก็เมื่อทำสินเชื่อกันแล้วนะครับนำเล่มมาฝากเอาไว้กับบริษัทแล้วก็สามารถที่จะรับเงินเงินกู้นั้นกลับไปใช้ได้ โดยทันทีนะครับก็ไม่เสียเวลาในการทำธุระเรื่องนี้นานมากนักครับ ตอนนี้พอร์ตสินเชื่อของเรานี่มีอยู่ประมาณ หกพัน ล้านบาทนะครับ แล้วก็มีพนักงานอยู่ประมาณหนึ่งเกือบ หนึ่งพันหกร้อย คน วัตถุประสงค์ในการเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็เพื่อที่จะเข้าไประดมทุนครับเพื่อนำมาใช้ในการขยายกิจการนะครับโดยการขยายพอร์ตสินเชื่อให้เติบโตได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ แทนปัจจุบันนี้เราใช้ เงินลงทุนส่วนใหญ่ก็คือจะมาจากการกู้ยืม สถาบันการเงินนะครับแต่การที่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปได้เราก็จะทำเป็นช่องทางที่จะทำให้เราสามารถระดมทุนได้จากช่องช่องทางอื่นๆได้มากขึ้นนะครับในอนาคตก็ศักดิ์สยามเป็น ก็เรียกว่าเราเราให้บริการนะครับเราอยู่กับกับเศรษฐกิจในระดับฐานรากของประเทศนะครับโดยเฉพาะในสังคมที่เป็นสังคมเกษตรกรรมซึ่งเป็นพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่นะครับของประเทศไทยนะครับก็ผมเชื่อมั่นว่าตราบใดที่ เศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับยังมีความแข็งแกร่งเรายังสามารถที่จะ ทำการเพาะปลูกนะครับทำการเกษตรได้ดียังสามารถที่จะสร้างทรัพย์ในดินมาศักดิ์สยามก็จะยังสามารถที่จะมี มีฐานลูกค้านะครับมี มีฐานลูกค้าแล้วก็มีความสามารถที่จะเข้าไปถึงลูกค้านะครับในฐานที่กว้างขวางมากขึ้นกว่านี้ อีกประเด็นหนึ่งก็คือศักดิ์สยามในปัจจุบันนี้นะครับสินเชื่อ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยหรือว่าเกือบจะทั้งหมด เป็นสินเชื่อที่อยู่ภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งก็จะทำให้มั่นใจได้ว่าการให้บริการของเราก็มีเป็นไปด้วยความถูกต้องนะครับเป็นไปด้วยความโปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมนะครับซึ่งก็เป็นประโยชน์กับกับทุกฝ่ายทั้งประชาชนที่มาใช้บริการนะครับทั้งกับตัวบริษัทเองแล้วก็นักลงทุนที่ ที่เชื่อถือบริษัทนะครับนำเงินมาลงทุนกับเรา